สวัสดีทุกท่านด้วยตอนนี้อยู่ในเกม Payday สอง นะครับ ซึ่งผมจะมาแบบเร่งรีบนะครับ ผมก็เปิด channel ใหม่เลยนะครับ ชื่อ Hunter Dark นั่นเอง ซึ่งตอนนี้ผมกำลังเล่น Payday เออ จะพูดซ้ำทำไม พูดให้โง่ให้ควายมันรู้นะครับ ก็ตอนนี้อยู่ในด่าน Jewelry Stone
Sorry to spook you, <clears throat> Patrol.
นะครับ
Uh, got dick fingers, you see. Pressed alert by accident.
ก็ด่านนี้ไม่มีอะไรมากครับปล้นเพชรเฉยๆก็พอ เฮ้ยปล้นเครื่องรางของขลัง เออไม่ใช่ ปล้นปล้นปล้นเขาเรียกว่า เออเครื่องประดับ เออ
Got it!
ซึ่งผมก็มาแบบเร็วมากฮะ ดูครับแป๊บเดียวครับ เดี๋ยว ดูเหมือนจะเรียกระดับช่างมันเถอะ
Keep the civilians in check.
โอเค
On the ground!
นะครับ
Get down!
ผมจะมาแบบเร็วมาก เลย
And don't move!
เดี๋ยวคุณดูให้ดีนะ แป๊บเดียวปล้นเสร็จแล้วครับ มาเช็คดูว่ามีตำรวจไหมนะครับ คำตอบคือมีนะครับ
Got it!
แต่ไม่เป็นไรครับ ผมมาแบบเร็วมากครับ แป๊บเดียวเสร็จแน่นอนครับ ไม่ถึงสิบนาทีด้วยซ้ำ
Down!
นะครับระดับ
Down!
Overkill
And don't get up!
เพื่อความง่ายในการเล่น
Stay still! Down on the ground! Don't move! Stay! Stay put! Don't move!
แล้วผมมาแบบเร็วบอกแล้ว มาผมก็สั่งให้หมอบเรื่อยๆ
Stay down!
เป็นวิธีการเล่นที่ดีมาก ในการเล่นคนเดียวนะ นะครับ โจรปล้นแค่ห้านาที กูปล้นแค่นี้ โอ้โห สุดยอดละทำอย่างรวดเร็วครับ รวดเร็วครับ จังหวะนี้ต้องรวดเร็วจริงๆ รวดเร็ว
Stay put!
บอกใคร ใครยืนขอขนตูดลุก
Down!
ยิงทิ้งเลยก็ได้ครับ อันนี้ก็ยิงทิ้งเลย ยิงทิ้งได้เลยครับ มาแล้วผมไม่แคร์เรื่องเงินอยู่แล้ว มาเล่นโง่ๆให้ควายมันรู้เฉยๆ โอเค เอาละ ผมจะทำแบบเร็วสุดๆเลยนะ จน เจอคุณผู้ชมบอกว่า เฮ้ย มึงเร็วจังวะ เร็วปะล่ะ อันนี้มันลองทำเหี้ยอะไรแล้ว โอเค จึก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 ชิบ ชุบ ตัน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  โอเค ชุบ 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 ห้าคนอย่างน้อย เดี๋ยวไปฆ่าตำรวจเลยแน่ๆโอเค อืมแต่ฆ่าคนตรงนี้ไปเนี่ย ไม่ต้องไม่ต้องบ่นแล้วครับเป็น แหม
Holy shit. Next time I'll come with a bigger car.
ไอคนล็อกก็อยากเล่นดูไม่เทนสนุกไหม เฮ้ เจอแบบนี้คนอื่นพูดว่าบันไลไอชิบหายปืนเสียซ่อมโดยไทย <laughs> เฮ้ย กูพูดอะไรกูเนี่ยช่างมันเถอะไม่อะไร อันนี้มา ทำให้เล่นๆให้ควายมันรู้ โอเค อืมฮึมฮึมฮึม ยิงทำไมวะเนี่ย โดรวดเร็วครับมือไวมือไว ชึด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  ชึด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  ชึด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  สงสัยเซเซกูไม่ว่าอะไรหรอก แต่ถ้ามึงเอาเลยมึงงานงอก โอเค นี่คือ มีไหม ไม่มี เฮ้ยไม่มีกูไปละ <laughs> โอ้เย่ มาเล่น ใครเครียดเฉยๆไม่มีอะไรนะครับ แม่ เงินก็เยอะอยู่นะ เสียไปไม่กี่พันเอง หมื่นกว่าๆแต่มาเก้า หนึ่งแสนกับเก้าหมื่น เจ็ดเป็ด เลเวลคงไม่ต้องอะไรมากครับ นี่แค่ overkill ง่ายๆ ง่ายๆ สบายสบาย สบายสบาย หน้ากากอะไรวะเนี่ย โอ้ my god โอเค นะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย เย้.